เอาล่ะ ตอนนี้ก็มาอยู่กับผมอีกแล้ว ช่างเงือ แล้วผมมีข่าวดีจะมาบอก หายไปนานเลย ผมได้ Minecraft แท้มาแล้วนะ เห็นมันลดราคา เหลือประมาณเท่าไหร่วะ เจ็ดสิบแปดไหมเออ เจ็ดสิบแปด เดี๋ยวผมพาไปดู world หลักกันดีกว่า อันนี้ยังไม่ได้ตั้งชื่อเลย เริ่มคลิปเร็วไปหน่อยแต่ว่าเรามีภารกิจที่ต้องทำกัน นี่ บ้านต้นไม้งูๆเลย อันนี้ผมจะเก็บไว้พวกอาหารอะไรสักอย่างหนึ่งนะ อาหารยังไม่สุกจะกินก็กิน อันนี้ของไร้ประโยชน์ ส่วนใหญ่จะมีของไร้ประโยชน์มากกว่า คือผมไป เอ่อ มันจะมีวิลเลจมาบุก มาบุกบ้านผมนะ ผมก็เลยฆ่ามันไปสองรอบ คือหมู่บ้านมันอยู่ตรงนั้น แล้ววิลเลจมันมาเกิดตรงเนี้ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหม แต่ตรงที่ซอมบี้ยืนอยู่ เออ มันเกิดตรงนั้นแหละ ไม่เชื่อเหรอ นี่ให้ดูหลักฐาน Bad Omen อยู่ไหนวะ อ๋อ อยู่ในกล่องนู้น นี่ Bad Omen ดูแค่ธงก็รู้แล้วมั้ง อันนี้คือของที่ผมเก็บมานะ คือแบบนานมาก เนี่ย emerald เพชรห้าอัน แล้วก็เจอประตู Nether โคตรเยอะ ประตู Nether พังๆอ่ะ เข้าใจไหม คือเดี๋ยวเราจะไปลงถ้ำกันนะวันนี้ เดี๋ยว เดี๋ยวครับ เอ่อ ชุดเกราะก่อน เหลือกางเกง กางเกงใช้เหล็กกี่อันนะ ไม่รู้ ครับเลย โอเค เรียบร้อย ใส่ไว้เหมือนเดิม คือของผมเยอะมากเลยนะ เดี๋ยวเอาธงวิลเลจใส่เข้าไป เอ่อ ธนูเอาไว้ ไม่รู้จะเอาไว้ทำไมเยอะแยะนะไอ้พวกนี้เนี่ย เอาดาบมา แล้วก็เอาแค่นี้แหละ เดี๋ยวเราไปลงทับกัน เออใช่ ไม่มีเตียงนี่หว่า อืม ไม่มีใครใช้คำสั่งอะไรทั้งนั้นนะ คือ เอ่อ มันจะกระตุกนะ เพราะว่ามัน มันโหลดเยอะ มาครับมันโหลดเยอะนะ มันจะกระตุกหน่อย เอ๊ะ เดี๋ยว ไม่มีท็อตนี่หว่า เอาไงดี สูบ creeper อุ้ย กดผิด อุ้ย มีทานด้วย ไฮไลท์ซะหน่อย เอาเอาที่ขุดเหล็กมา ต้องการถ่านตอนนี้ต้องการมากๆเลย ต้องการมากกว่าเพชรซะอีก ไม่มีถ่านก็ไม่มีเพชรนะรู้ไหม อุ้ยเยอะว่ะ เยอะว่ะ มันเยอะอย่างวะเนี่ย เจอถ่าน เจอฟาร์มถ่านโดยบังเอิญ โอ้ เดี๋ยวกบให้อืม มันระเบิดบ้านข้างบ้านกูซะด้วย เอ่อแถวนี้มันจะมีถ้ำนะจำได้อยู่ มันมันจะมีถ้ำนั่น บลูเขา ผมพยายามสร้างประตู Nether แล้ว แต่มันสร้างไม่ได้ อันนี้คืออะไรโอ้ อ๋อมีมีอันนั้นอยู่ ทุกคนอาจจะเห็นอยู่นะว่าผม มีไอไอตัว เอ่อลายชุดเกราะอะไรนะอยู่ แอปเปิลนะ เอาเตียงมาด้วย creeper ระเบิดอีก เดี๋ยวเราไปดู blacksmith กันดีกว่าไอ้ blacksmith ดูแล้วไม่เอาหรอก มันไม่มีของไม่มีเพชรเลย blacksmith หมู่บ้านเนี้ย <coughs> เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวหาถ้ำก่อนนะทุกคน เดี๋ยวเราจะ time skip ไปเลยดีกว่า ผมว่าผมเจอของน่าสนใจก็ให้ละ โคตรใจเลยนี่หว่า ถ้ำใหญ่มากอู้ย ใหญ่มากๆโอ้พระเจ้า โคตรอูมเลยในนั้นมีอะไรบ้าง เดี๋ยวผมขอเปิดโปรก่อนแป๊บนึง เออไหนวะ เปิดโปรอันนี้เจอแล้ว เปิดโปร ไม่ต้องสว่างขนาดนั้น โอเค ทุกคนอาจจะไม่เห็นนะเพราะว่า มันไม่แสดงผลหรือว่ายังไงผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ว่าทุกคนไม่เห็นแน่นอน ถึงเห็นก็ขออภัยด้วย เพราะมันค่อนข้างจะแสบตาใช้ได้เลย แสบมากๆแล้วนั่นอะไรโอ้หวัดดี นั่นใช่เพชรหรือเปล่าโอ้ไม่ใช่ เออมีถ่านกับ อะไรไม่รู้ เหมือนถ้ำจะเป็นเคฟ ถ้ำแบบยังไงวะ ถ้ำหินน้ำตก อืม อะไรคือถ้ำหินน้ำตกไม่รู้ เดี๋ยววิ่ง โอ้ ใจหายหมด มีอะไรบ้าง เออ เอ้ย มีทาน มีทาน อยากได้ถ่าน เฮ้ย มีทองด้วย เอ้ย แต่ทองไม่เอา ไม่อยากได้ เดี๋ยวเราจะต่อไม้ อ้า โอ้ย โอ้ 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 เกือบ เกือบ โอ้ย เกือบตายเวน โอ้ย เกือบไป โอ้ย อู้ถ่านเยอะมากเลย ค้นพบถ้ำใหม่ นึกว่าเพชร อู้ถ่านเยอะ แค่นี้ นึกว่าจะเยอะกว่านี้ ซอยชมไว้สเต็ปดีโอ มีเพื่อนตัวเขียว โทรวางน้ำให้เขาก่อน ระเบิดสิ ถ้ามึงแน่จริง ไป มึงลงไปเลยมึงอะ ลงไปคนเดียว เออนะ ชีวิตสงบสุขกันเยอะ เออเรามีโอกาสเจอสูงมาก แต่ว่าอยู่บนเดี๋ยวเราไม่เป็นไรหรอก แค่นี้เรา โอเค เรามาดูตรง ข้างในมีอีกนั่นน่ะ มาดิ นี่ กระจอกนี่หว่า สวัสดีพี่ อุ้ย เอ๊ะไม่โดนอ้าย เออ เอาไว้แทนไฟแช็กแล้วกัน ไม่รู้จะเอาไว้ทำไมไฟแช็ก เออ ไม่มีอะไรเลย โคตรกำถ้ำนี่แม่งเหี้ย โอ้ย กินหนีขึ้นไปเดี๋ยวว่าอ้าว พ่อมึงตายเหี้ย โอ้ มันมาทำไมนักหนา แม่งตาย skeleton มันตีได้ด้วยเหรอวะ เออ กินอาหารกัน ค่อยๆขึ้นไป ไม่มีเพชรนึกว่าจะมีโอ้ โคตรเสียเวลาเลย อืม ตั้งแต่นี้ world นี้จะเป็น world หลักผมนะ โอ้ย แม่ง ถ้า อยากให้ทำอะไรก็เม้นมา โอ้ย เฮ้ย ขึ้นไปยืนก่อน โอ้ โอ้สวัสดีพี่ ลงลิฟต์อยู่เลยพี่ อุ้ย มาสองคนเลยเหรอ ว้าว ลิฟต์แบบไฮเทคมาก สำหรับใครที่ อ้ายอยาอยา สำหรับใครที่อยากดู Minecraft อีกก็เม้นมา เดี๋ยวทำให้ สำหรับใครที่อยากดู Roblox ก็ เม้นมา โอเค ถือว่ารู้เรื่อง ผมไม่รู้หรอกว่าพวกคุณอยากดูอะไร ว่าพนันได้เลยว่าไม่ เออไม่รู้สิ อุ้ย เขียวมาต้อนรับเต็มเลย เดี๋ยวผมตัดไปตอนที่ถึงบ้านเลยละกัน โอ้กว่าจะถึงบ้าน เจออะไรก็ไม่รู้ เจอทั้งแม่มดพ่อมดเหี้ยอะไรอีก ซอมบี้เด็กขี่หัวซอมบี้ตัวเบิ่มอีก โอ้ อะไรเนี่ย บทสรุปคือวันนี้เราได้ เหล็กมาสิบสามก้อน ว้าว น่าสนใจมาก ว้าว ว้าว เอาล่ะ อืม ถ้าทุกคนอยากเห็นผม เล่น Minecraft อีกก็เม้นมาเลย พอดีหือของใหม่ เอาไม่ใหม่หรอกซื้อมานานละ ผมกำลังปั้นโลกนี้อยู่ อยากดู Minecraft ก็เม้น เอ่อ Roblox ก็เม้น ได้หมดทุกเกม สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย บ๊ายบาย